บทที่ 106 หวังไก่วนเจียผู้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เจียนเย่ตอบว่าไม่มีปัญหาครับพวกคุณเอาแผนที่ไปยืนยันตำแหน่งที่แน่นอนนะครับควรจะไปดูสถานที่จริง 2-3 ครั้งเพื่อให้คุ้นเคยกับสถานที่แค่มีตำแหน่งอย่างเดียวก็ไม่พอระบบรักษาความปลอดภัยของเกาะแห่งความหวังดีมาก หลี่เมื่องอรีบตอบตกลงทันที หลังจากได้รับตำแหน่งของเรือแห่งความหวังแล้วหน้าต่างระบบของเจียนเย่ก็เด้งขึ้นมาความคืบหน้าของภารกิจหลักในปัจจุบันคือ 98% ความคืบหน้าของเนื้อเรื่องไปไกลมากแล้วผู้ชมในห้องไลฟ์สดต่างประหลาดใจ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ น่าจะเป็นความคืบหน้าของเนื้อเรื่องที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาะแห่งความหวังแล้วนะ ใช่แล้วสูงที่สุดแน่นอน ตอนนี้ปลดล็อกภารกิจทั้งหมดแล้วไม่ใช่เหรอทำไมความคืบหน้าถึงมีแค่ 98% ตามหลักแล้วแม้ว่าจะทำภารกิจหลักเสร็จสิ้นความคืบหน้าก็ควรจะถึง 98% เท่านั้น แน่นอนว่าต้องมีภารกิจลับที่ยังไม่ได้สำรวจ จะเป็นไปได้ยังไงที่จะผ่านภารกิจหลักทั้งหมดแค่ออกไปได้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ แม้ว่าดันเจี้ยนจะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วและเกาะแห่งความหวังก็ไม่มีใครผ่านดันเจี้ยนนี้มานานแล้วอัตราการเสียชีวิตก็สูงมากมาโดยตลอดแม้แต่ในช่วงหนึ่งอัตราการผ่านภารกิจก็เป็นศูนย์แต่ตอนนี้ดันเจี้ยนของเกาะแห่งความหวังกำลังจะผ่านภารกิจแล้วที่สำคัญที่สุดคืออัตราการรอดชีวิตของดันเจี้ยนนี้สูงมาก ดันเจี้ยนในประวัติศาสตร์ของเกาะแห่งความหวังแม้จะมีความคืบหน้าถึงการเปิดใช้งานเรือแห่งความหวังก็มีผู้เล่นเสียชีวิตไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ในดันเจี้ยนนี้ผู้เล่นเกือบทั้งหมดรอดชีวิตและแทบไม่มีใครถูกกลืนกินเลยอัตราการรอดชีวิตเกือบจะถึง 100% ซึ่งแน่นอนว่าดึงดูดความสนใจของผู้เล่นจำนวนมาก ข้อมูลของดันเจี้ยนเกาะแห่งความหวังนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ ทำไมอัตราการคัดออกของดันเจี้ยนนี้ถึงต่ำจัง พวกคุณไม่พูดฉันก็ไม่รู้อัตราการรอดชีวิตของดันเจี้ยนนี้สูงมากเลยนะ การปฏิรูประบบสภานักเรียนการเพิ่มจำนวนการสอบและการเพิ่มคะแนน 5555 หวางไก่วนเจียผู้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เกาะแห่งความหวังโชคดีที่มีคุณ ท่ามกลางการพูดคุยที่ร้อนแรงจำนวนผู้ชมออนไลน์ในห้องไลฟ์สดก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเกือบจะถึง 30,000 คนและจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มทะลุ 40,000 คน ระบบผู้ชมในห้องไลฟ์สดปัจจุบันมี 38,600 คน มีผู้ชม 12,000 คนโหวตให้คะแนนแนะนำแก่คุณได้รับคะแนนสะสม 3,210 คะแนนคุณกำลังจะเข้าสู่ 50 อันดับแรกของตารางจัดอันดับช่วงเวลานี้ขอให้สตรีมเมอร์พยายามต่อไป เจียนเย่พยักหน้าแสดงว่ารับทราบแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเกาะแห่งความหวังมีอะไรน่าดูแต่เขาก็ดีใจที่มีคนให้คะแนนสะสมเขาจึงลุกจากเตียงในห้องไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วกลับไปที่โรงพยาบาลทางใต้เพื่อตรวจซ้ำ แพทย์ที่ต้อนรับเขาเป็นมืออาชีพมากการตรวจทุกด้านละเอียดและรอบคอบมากในตอนกลางวันเจียนเย่ออกมาจากทางเดินแล้วขึ้นไปที่ชั้น 5 เขาเดินไปที่บันไดของชั้น 5 และไม่นานก็พบทางเดินไปตึก 6 ตามทางที่เดินไปในวันนั้น เขาเดินขึ้นไปอย่างช้าๆชั้น 6 แทบไม่มีใครอยู่แต่ไม่นานเขาก็พบคนที่เขากำลังมองหาอยู่ข้างใน ซินก็แปลกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเจียนเย่เธอกล่าวว่าคุณมาทำอะไร ผมอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เจียนเย่ยืนอยู่ตรงบันไดแล้วมองเธอตำแหน่งการรีเซ็ตชิปอยู่ที่ไหนขั้นตอนและกระบวนการที่แน่นอน ซินตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของเจียนเย่แต่เธอก็ตั้งสติได้อย่างรวดเร็วเธอวางเครื่องมือในมือลงแล้วกล่าวว่าตำแหน่งของชิปอยู่ในป่าเมเปิลทางเหนือเมื่อพลังงานของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถูกสัมผัสได้ชิปจะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติคนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้แม้ว่าคุณจะมีชิปอยู่หนึ่งอันก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เจียนเย่ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโปรแกรมทำลายตนเองของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เปิดใช้งาน ซินเห็นเจียนเย่ถามอย่างจริงจังเธอจึงวางงานในมือลงเธอจัดเสื้อคลุมของตัวเองแล้วกล่าวว่าโปรแกรมทำลายตนเองของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถูกสร้างขึ้นโดยอาจารย์ของฉันและทีมงานทั้งหมดพรสวรรค์ของอาจารย์ของฉันถูกฝังไว้ใต้โครงสร้างขนาดใหญ่พรสวรรค์ของเขาได้รวมเข้ากับอุปกรณ์ทำลายตนเองเพื่อไม่ให้โปรแกรมทำลายตนเองและความทรงจำของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถูกรับรู้โดยทุกคนเมื่อโครงสร้างขนาดใหญ่เปิดใช้งานทุกคนบนเกาะที่ยังไม่ได้อพยพจะถูกลืม เจียนเย่ถามว่าแล้วคนที่อพยพออกไปล่ะ อีเป็นพรสวรรค์ระดับ S บวกขึ้นไปมันสามารถลบความทรงจำของผู้คนได้ซินกล่าวว่าด้วยการเพิ่มพลังอำนาจของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ความสามารถของอีจะขยายออกไปผู้ที่อพยพออกไปจะลืมผู้คนบนเกาะจะลืมความทรงจำบนเกาะราวกับว่าพวกเขาไม่เคยมีชีวิตอยู่บนเกาะเลย เจียนเย่ยิ้มแล้วพูดว่าคนที่ทำโปรแกรมนี้คิดรอบคอบจริงๆ ซินกล่าวว่าเมื่ออาจารย์ของฉันเริ่มตระหนักว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กำลังจะตายอย่างช้าๆเขาก็คิดแล้วว่าเมื่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หายไปเขาก็หวังว่าจะนำความทรงจำของผู้คนบนดาวเคราะห์นี้เกี่ยวกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยไม่ต้องการให้เรื่องนี้กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนตื่นตระหนกและหวาดกลัว เจียนเย่ถามว่าถ้าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หายไปอย่างสมบูรณ์และไม่มีพรสวรรค์แล้วผู้คนบนดาวเคราะห์จะอยู่ได้ดีไหม ไม่รู้ ซินส่ายหัวเล็กน้อยเธอหัวเราะแล้วพูดว่า บางทีดาวเคราะห์ของเราอาจจะถึงจุดจบ หรืออาจจะเกิดใหม่แต่ก็เหมือนกับที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เคยพูดไว้เมื่อตัดสินใจจากไป สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีจุดเริ่มต้น ก็ย่อมมีจุดสิ้นสุดนี่คือลิขิตจากสวรรค์การฝืนลิขิตสวรรค์จะต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงลิบ เจียนเย่ฟังคำพูดของเธอมีบางช่วงที่เขาเหม่อลอยไปชั่วขณะ เขานึกถึงภูเขาที่สูงใหญ่และเขียวขจีในความทรงจำ ผู้คนบนภูเขาต้องการทำลายคำสาปขององค์การเกิดแก่เจ็บตาย และต้องแลกด้วยการกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ใช่ทั้งคนและผี มีดาวเคราะห์ที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ ผู้คนบนดาวเคราะห์ต้องการให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังวิเศษอยู่ตลอดไป การแทรกแซงการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติและสรรพสิ่ง ก็ต้องจ่ายด้วยราคาเช่นกัน ป่าเมเปิลใบไม้สีแดงคือบาปที่ไม่สามารถชำระล้างได้ ซินกล่าวว่าวิญญาณของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อาจจะสลายไปนานแล้ว แต่ฉันก็นำเขามาสู่โลกนี้เพื่อให้เขาสามารถใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์และมองดูดาวเคราะห์ที่เขาเคยปกป้อง ผู้นำตระกูลเคยบอกว่าความรับผิดชอบของเลอเองอหลีคือราคาที่เขาควรจะจ่าย จริงๆแล้วฉันเข้าใจความจริงเหล่านี้ทั้งหมด และฉันก็เข้าใจดีเพียงแต่ฉันใจแข็งไม่พอฉันเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่สิ่งที่เด็กคนนั้นต้องการทำฉันก็ห้ามเขาไม่ได้ ความผูกพันระหว่างแม่และลูก แน่นอนว่าซินรู้ว่าเลอเองอหลีอยู่ที่เกาะแห่งความหวังมานานหลายปีเพื่อทำอะไร เจียนเย่ฟังอย่างเงียบๆแสงแดดนอกหน้าต่างสาดส่องเข้ามาบนไหล่ของเขา เขามองย้อนกลับไปที่ท้องฟ้าสีฟ้าคราม มองทะเลอันกว้างใหญ่ที่ไม่ไกลออกไป แล้วยิ้มเบาๆเขาพูดว่า ทุกคนต้องจ่ายราคาสำหรับการเลือกของตัวเอง จี้ชิงหยาก็เช่นกันหลิวซวงซวงก็เช่นกันหวังเยี่ยนก็เช่นกันเจียงอวี่ก็เช่นกัน เล่ยงอหลีก็เช่นกันซินก็เช่นกัน เขาก็เช่นกัน เมื่อออกจากโรงพยาบาลก้าวเดินของเจียนเย่ก็เบา เครื่องสื่อสารดังขึ้นเป็นหลีเมื่องอโทรมาหลีเมื่องอกล่าวว่าหวังไก่วนเจียพวกเราพบสถานที่ที่เรือแห่งความหวังอยู่ตามข้อมูล แต่ ที่นั่นไม่มีอะไรเลย เจียนเย่ยืนอยู่ที่ขอบเกาะมองออกไปข้างนอก เขาพูดว่าข้อมูลบอกว่ามีก็ต้องมีสิครับคุณแค่จำเส้นทางให้แม่นๆเมื่อถึงเวลาที่ควรจะปรากฏเรือแห่งความหวังก็จะปรากฏออกมาเอง หลี่เมื่องอตอบตกลงเธอกล่าวว่าแล้วทางคุณล่ะคะ เจียนเย่หันกลับไปมองโรงพยาบาล เขาดูเหมือนจะเห็นชั้น6อย่างคลุมเครือในเมฆหมอก เห็นเงาคนอยู่ข้างหน้าต่างเขายิ้มเบาๆแล้วพูดว่าผมก็ราบรื่นดีครับ ในตอนเย็น เล่ยงอหลีกลับมาแล้ว เจียนเย่นั่งอยู่ที่โต๊ะในอาคารทดลอง ทำการบ้านไปพลางดูประกาศที่โรงเรียนส่งมาด้วยอีกไม่กี่วันนักเรียนชั้นปีที่1ปีที่2และปีที่3สามารถรับใบมอบหมายงานภาคปฏิบัติได้ แม้จะเรียกว่าภาคปฏิบัติแต่จริงๆแล้วก็เป็นการใช้พรสวรรค์ของนักเรียนบนเกาะเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เท่านั้น เลื่อยงอหลีเข้ามาจากด้านนอกยังมีไอเย็นติดตัวอยู่เล็กน้อย เขาพูดว่าดูอะไรอยู่ เจียนเย่สวมเสื้อไหมพรมสีขาวตัวเล็กๆในฤดูหนาวเขาจะขี้หนาวหน่อยเขาเท้าคางดวงตาสีเข้มของเขาเป็นประกายอยู่หลังแว่นตาขอบสีเงินเขาหัวเราะแล้วพูดว่าดูประกาศใหม่ที่โรงเรียนส่งมาบอกว่าอีกไม่กี่วันพวกเราชั้นปีที่หนึ่งก็สามารถออกไปทำภารกิจได้แล้วครับ เลื่อยงอหลีเดินตรงเข้าไปหยิบใบประกาศมาดูอย่างไม่ใส่ใจแล้วโยนทิ้งไปด้านข้างคุณไม่จำเป็นต้องดูสิ่งนี้ เจียนเย่ถามว่าทำไมครับ เลื่อยงอหลีกล่าวว่าเป็นแค่บางคนที่ความโลภเข้าครอบงำจนทำให้หน้ามืดตามัวเท่านั้น เจียนเย่เข้าใจโดยไม่มีเหตุผลว่าคำพูดเหล่านี้กำลังด่าใครอยู่เขายิ้มแล้วจับมือของเลื่อยงอหลีน่าจะเพิ่งกลับมาจากข้างนอกยังคงเย็นเล็กน้อยเย็นเฉียบอยู่ในฝ่ามือเขาก็ใช้มือทั้งสองข้างของตัวเองกุมมือเขาไว้เพื่อให้อบอุ่นขึ้น เลื่อยงอหลีกล่าวว่ามันเย็นเกินไปคุณอย่าเพิ่งสัมผัส กุมไว้ก็จะอุ่นขึ้นเองครับเจียนเย่ยิ้มแล้วดึงมือของเลื่อยงอหลีผมไม่สามารถร่วมสุขกับคุณชายคนเดียวได้เมื่อมีทุกข์ก็ต้องร่วมรับด้วยสิครับ เลื่อยงอหลีก้มลงมองเขาก็สบเข้ากับรอยยิ้มที่สดใสของเขาเขายื่นมือออกไปบีบแก้มของเจียนเย่แล้วพูดว่าอย่าพูดจาไร้สาระที่ไหนมีทุกข์ให้คุณต้องมารับด้วย เจียนเย่จึงถามว่าคุณชายเคยบอกว่าชิปอีกอันมีเบาะแสแล้วหาเป็นอย่างไรบ้างครับ ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาผู้ชมในห้องไลฟ์สดก็ถูกดึงดูดความสนใจ เลื่อยงอหลีมองเจียนเย่แล้วนั่งลงข้างๆเขาเขาจิบน้ำบนโต๊ะก่อนแล้วพูดว่าปืมกำลังหาอยู่อุปกรณ์ทางด้านต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฉันจัดการเรียบร้อยแล้วน่าจะประมาณ3 วันหลังจากที่พวกคุณอพยพออกจากเกาะแล้วฉันจะจัดการเรื่องเรือให้ เจียนเย่ถามว่าหาเจอแล้วเหรอครับ เลื่อยงอหลีพยักหน้าเจียนเย่ก็ดูตื่นเต้นเล็กน้อยเขากล่าวว่าให้ผมดูหน่อยสิครับ เลื่อยงอหลีมองเขาอย่างช่วยไม่ได้แล้วพูดว่าชิปมีอะไรน่าดู ผมอยากรู้อยากเห็นนี่ครับเจียนเย่ดึงมือเขาแล้วพูดว่าคุณชายให้ผมดูหน่อยเถอะครับ เลื่อยงอหลีจึงกล่าวว่าชิปสุดท้ายค่อนข้างพิเศษไม่ใช่วัตถุจริงและจัดการได้ยากเกรงว่าผลลัพธ์จะไม่มากนักแต่ฉันได้พบวิธีอื่นที่จะใช้แล้วในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาบนเกาะแห่งความหวังฉันพยายามหาทางเข้าและอุปกรณ์ของชิปมาโดยตลอดเมื่อพวกคุณทุกคนอพยพออกไปแล้วฉันจะเปิดใช้งานโปรแกรมทำลายแม้ว่าจะมีชิปเดียวก็สามารถทำได้ เจียนเย่กำมือของเขาแน่นเล็กน้อยเขายกตาขึ้นถามเลื่อยงอหลีว่าถ้าทำแบบนั้นจะมีอันตรายอะไรไหมครับ แน่นอนว่ามีเลื่อยงอหลีกล่าวว่าแต่ในเมื่อฉันกล้าพูดก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่ง น้ำเสียงของเขาสงบ เมื่อเจียนเย่มองดวงตาของเขาดวงตาของเขาก็มืดมิดและสงบนี่คือออร่าที่บ่งบอกถึงความมั่นใจที่แท้จริงซึ่งเป็นของคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม ไม่จำเป็นต้องมีข้อสงสัยใดๆเลยงอหลีมีความมั่นใจจริงๆ เขาหันไปมองเจียนเย่แล้วถามว่าเชื่อฉันไหม เจียนเย่หยุดเล็กน้อยแล้วยิ้มเบาๆ แน่นอนครับ ตั้งแต่ผมมาที่เกาะนี้ครั้งแรกที่อยู่กับคุณชายผมก็รู้แล้วว่าคุณชายเป็นผู้ชายที่กล้าหาญที่สุดบนเกาะนี้ เจียนเย่ยิ้ม ไม่ว่าผมจะก่อเรื่องใหญ่แค่ไหน คุณชายก็สามารถช่วยผมจัดการได้ ไม่มีอะไรที่เล่ยงอหลีทำไม่ได้ผมจะไม่เชื่อคุณชายแล้วจะเชื่อใครล่ะครับ ตามคุณชายไปทุกวันก็มีแต่เรื่องดีๆ เล่ยงอหลีตกตะลึงเล็กน้อยจากนั้นก็มองเจียนเย่อย่างช่วยไม่ได้ แล้วยิ้มเล็กน้อยแม้ว่าใบหน้าจะดูเหมือนรังเกียจ แต่จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกดีมากเขาพูดว่า พูดจาไร้สาระ ผมไม่ได้พูดจาไร้สาระสักหน่อย เจียนเย่ซบเข้าไปในอ้อมแขนของเขา กอดคอเขา ตามคุณชายไปผมก็มีแต่ชีวิตที่ดีๆ เล่ยงอหลีกลัวว่าเขาจะตกลงไปจึงกอดเอวเขาไว้ ฝ่ามือของเขาประคองศีรษะของเจียนเย่ อุ้มเขาไว้ในอ้อมแขนอย่างง่ายดายเหมือนอุ้มเด็ก เจียนเย่ซบหน้าอยู่ในอ้อมแขนของเขา ทั้งสองกอดกันแน่นราวกับว่าทุกสิ่งรอบตัวสงบลงในขณะนี้ กลิ่นไผ่ของเล่ยงอหลีและกลิ่นไม้ไผ่หอมอ่อนๆของเจียนเย่รวมกันอยู่ด้วยกัน ไม่มีใครพูดอะไรอีก ต่างก็กอดคนที่อยู่ในอ้อมแขนไว้แน่น ราวกับว่าทุกวินาทีที่สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้นั้นมีค่ามากแล้ว เป็นเวลานาน เล่ยงอหลีกล่าวว่า ต่อไปก็จะมีแต่ชีวิตที่ดีๆ เจียนเย่ซ่อนศีรษะให้แน่นขึ้นโดยไม่มีเสียง การกระทำของเขาเบามากกอดคนที่อยู่ในอ้อมแขนแน่นราวกับว่าการทำเช่นนี้จะไม่ทำให้ใครรู้ว่าขอบตาของเขากำลังแดงก่ำ เขาหัวเราะเบาๆ ครับ วันรุ่งขึ้น งานเฉลิมฉลองเทศกาลของเกาะแห่งความหวังจบลงแล้ว การปฏิรูปใหม่มาถึงแล้วนักเรียนชั้นปีที่1สามารถรับใบมอบหมายงานภาคปฏิบัติเพื่อออกจากเกาะได้แล้ว การทำภารกิจสำเร็จสามารถเพิ่มคะแนน หรือแม้แต่แลกเปลี่ยนเป็นวันหยุดและเวลากลับบ้าน การปฏิรูปนี้เป็นการล่อลวงสำหรับนักเรียนหลายคนอย่างไม่ต้องสงสัย นักเรียนใหม่หลายคนยังไม่เข้าใจอันตรายที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ บ่อยครั้งที่รางวัลอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับกับดักขนาดใหญ่ นักเรียนใหม่ชั้นปีที่1จำนวนมากออกจากเกาะแล้ว รวมถึงหวังเหวินเหวินและลั่วหนิง การมอบหมายงานเป็นภาคบังคับเมื่อได้รับแล้วก็ต้องไปไม่สามารถยกเลิกได้ หน้าต่างระบบแสดงเวลาอย่างชัดเจน ภารกิจจำกัดเวลา ทำลายต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นับถอยหลัง 5 วัน เวลาที่ผ่านไปดูเหมือนจะไม่ให้เวลาใครได้ปรึกษาหารือหรือตอบสนองเลย ภายในเวลาไม่ถึง2 วันผู้คนกลุ่มแรกก็กลับมาแล้ว เจียนเย่เห็นหวังเหวินเหวินนอนอยู่บนเตียงในห้องพยาบาล ใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีนักก่อนเข้าดันเจี้ยนเขาเป็นแค่คุณชายจากตระกูลร่ำรวยเท่านั้น แต่ตอนนี้ตัวเขาทั้งหมดก็ซีดเผือด น่ากลัวมาก หวังเหวินเหวินพูดพึมพำกับเจียนเย่และคนอื่นๆ พวกคุณไม่รู้หรอกพวกเขาต้องการให้ผมแทรกซึมเข้าไปในยานอวกาศนั้นเพื่อเอาข้อมูล ที่นั่นเต็มไปด้วยคนที่ถืออาวุธที่ดูดุดันและน่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆผมเพิ่งได้ข้อมูลมายังไม่ทันออกจากประตูเลยก็เกือบจะถูกจับได้แล้ว พวกเขาต้องการแค่ข้อมูลเท่านั้น ไม่สนใจความเป็นความตายของผมเลย ผมเกือบจะถูกฝังทั้งเป็นตอนออกจากเรือรบพวกเขาแค่ให้ผมส่งข้อมูลกลับไปก่อน ขณะที่เขาพูดเขาก็โกรธจนเกือบจะกระโดดลงจากเตียง ในห้องพยาบาลยังมีผู้บาดเจ็บอีกมากมาย นักเรียนใหม่ไม่มีประสบการณ์การบาดเจ็บล้มตายจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่เพียงแต่หวังเหวินเหวินเท่านั้น หลี่เมื่องอเทียนเทียนและหนานกงซีต่างก็ได้รับภารกิจและกลับมาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่พวกเขาออกไปทำก็แตกต่างกันไป และการบาดเจ็บก็มีตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงรุนแรง เมื่อพวกเขากลับมาเทียนเทียนและหลี่เมื่องอก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแตกต่างกันไป ทางด้านลั่วหนิงมีเพียงเขาคนเดียวที่กลับมา เกาเผิงและคนอื่นๆหายไปเจียนเย่ถามว่าคนอื่นล่ะครับ แยกย้ายกันตอนทำภารกิจผมก็ไม่แน่ใจ แขนของลั่วหนิงก็บาดเจ็บเช่นกัน เขากล่าวว่า ผมได้ยินมาว่ายังมีคนอีกมากมายถูกส่งไปที่โรงพยาบาลทางใต้ เทียนเทียนพูดอย่างโมโห เจ้าของเกาะคนนี้เป็นบ้าไปแล้วเหรอ หลี่เมื่องออยู่ในโรงพยาบาลนานที่สุด เธอพูดว่าการวิจัยของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหยุดนิ่ง ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนพวกเขาก็เริ่มวิจัยวิธีที่จะทำให้คนที่ไม่มีพรสวรรค์สามารถมีได้ การวิจัยนี้โหดร้ายมากแต่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นไปได้ ในเมื่อในอนาคตเจ้าของเกาะกับคนอื่นๆอาจจะมีตัวหมากที่มีพรสวรรค์และมีประโยชน์มากขึ้น พวกเขาก็ย่อมไม่อยากจะทนุถนอมผู้คนในปัจจุบัน หวังเหวินเหวินยิ่งตื่นเต้น พวกเขาเป็นพวกบ้าคลั่ง นี่เป็นการกระทำที่สร้างความเสียหายต่อสวรรค์และโลก ภารกิจเหล่านี้ที่เราได้รับจริงๆแล้วก็เป็นการช่วยดาวเคราะห์ในการทำชั่ว หนานกงซีกล่าวว่า ถ้าพักฟื้นได้ไม่กี่วันถ้ามีภารกิจก็ต้องรับไม่มีทางปฏิเสธได้ไม่อย่างนั้นก็จะถูกหักคะแนนแล้วพวกเราก็จะไม่มีเวลาที่จะตื่นตัวอีกต่อไป ในดันเจี้ยนถ้าคะแนนไม่พอพวกเขาจะถูกกลืนกิน ทุกคนเงียบไปในทันที สถานการณ์ดูเหมือนจะเข้าสู่ทางตัน มีเพียงเจียนเย่ที่นั่งอย่างเงียบๆบนเก้าอี้ที่มุมห้องเขาพูดกับทุกคนบนเตียง มะรืนนี้จะมีเรือส่งเสบียงเข้ามาที่ท่าเรือของเกาะแห่งความหวัง ตอนนั้นระบบรักษาความปลอดภัยทั้งหมดของเกาะจะถูกลดระดับลง นั่นคือเวลาที่ดีที่สุดที่จะออกจากที่นี่ ทุกคนมองเขาในทันที ลั่วหนิงเป็นคนแรกที่เปิดปากพูด ถ้าไม่ทำลายต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ภารกิจหลักก็จะไม่สำเร็จเรือแห่งความหวังก็จะไม่ปรากฏออกมา ผมได้รับชิป2อันแล้ว เจียนเย่เหลือบตาขึ้นมองเขา ภารกิจหลักนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผม ผมจะจัดการเองส่วนผู้เล่นคนอื่นๆผมต้องการให้พวกคุณช่วยผมทำสิ่งหนึ่งเท่านั้น ทุกคนต่างประหลาดใจว่าเขาเก็บชิปได้ครบ2อันตั้งแต่เมื่อไหร่ หลี่เมื่องอถามก่อน เรื่องอะไรคะ เรื่องนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกคุณทุกคนถึงจะทำได้ เจียนเย่กล่าวว่า แทรกซึมเข้าไปในหน่วยรักษาความปลอดภัย ในขณะที่ระบบรักษาความปลอดภัยลดระดับลง ยึดหน่วยรักษาความปลอดภัยทั้งหมด เปิดระบบไฟฟ้าของทั้งเกาะเพื่อให้นักเรียนทุกคนไม่ว่าพวกเขาจะขึ้นเรือแห่งความหวังได้หรือไม่ ก็จะมีโอกาสที่จะช่วยตัวเองและจากไป คุณเป็นบ้าไปแล้ว ลู่หนิงกล่าวว่า พวกเราหนีเองก็ยากอยู่แล้วจะไปสนใจความเป็นความตายของคนอื่นทำไม เจียนเย่มองเขาอย่างสงบ ชิปนี้ถูกค้นพบโดยนักเรียนคนอื่นๆบนเกาะนี้เป็นนักเรียนรุ่นพี่ของพวกเขาที่ใช้ชีวิตเพื่อปกป้องชิป คนแล้วคนเล่าที่เสียสละชีวิตเพื่อให้ชิปนี้ส่งถึงมือพวกเราอย่างปลอดภัย คุณคิดว่าถ้าไม่มีพวกเขาคุณจะเอาอะไรไปทำภารกิจหลักเพื่อออกจากเกาะนี้ได้ ในตอนแรก ภารกิจหลักขั้นตอนแรกสาเหตุการเสียชีวิตของจี้ชิงหยา สาเหตุการเสียชีวิตของหลิวซวงซวง สาเหตุและเบื้องหลังการเสียสละของผู้คนนับไม่ถ้วน คือเพื่อให้ผู้ทำภารกิจทุกคนรู้ว่าภายใต้การถูกบีบบังคับ ภายใต้เงาที่ปกคลุมไม่ใช่ทุกคนที่ไม่แยแสยังคงมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่แถวหน้า เมื่อคลื่นแห่งความชั่วร้ายซัดเข้ามา พวกเขายืนขวางหน้าทุกคน ลู่หนิงตบโต๊ะด้วยความตื่นเต้น พวกเขาเป็นใคร พวกเขาเป็นแค่ NPC เท่านั้น พวกเขาตายแล้วจะเกี่ยวอะไรกับพวกเรา พวกเรามาทำภารกิจ ชีวิตของพวกเรามีค่าที่สุด พวก NPC เหล่านั้นเป็นแค่เศษขยะที่ทำอะไรไม่สำเร็จ ตายแล้วจะทำไม พวกเขาคู่ควรที่จะถูกเรียกว่ามนุษย์ด้วยเหรอ เจียนเย่มองเขาคลุ้มคลั่งด้วยสายตาที่เย็นชา ไม่ได้โต้เถียงอย่างรุนแรงกับเขา เพียงแค่ดันแว่นตาอย่างสงบแล้วยิ้ม ในดันเจี้ยนนี้ทุกคนเป็นแค่ NPC เท่านั้นลั่วหนิงตอนนี้คนที่มีชิปคือผมคุณไม่มีสิทธิ์มาต่อรองกับผม ลั่วหนิงโกรธจนแทบจะหมดสติมือที่ชี้ไปที่เจียนเย่ก็สั่นไม่หยุด ผู้ชมในห้องไลฟ์สดกลับตื่นเต้นเล็กน้อย ฮ่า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 นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นพวกกวาดล้างผู้เล่นใหม่โกรธขนาดนี้ นี่เดิมเป็นดันเจี้ยนต่อสู้กันไม่ใช่เหรอ บ้าจริงผู้เล่นทุกคนรวมตัวกันเหรอ รู้สึกสะใจเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้น ฉันกำลังจะได้เห็นทุกคนรอดชีวิตบนเกาะแห่งความหวังใช่ไหมเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงพวกเขาก็จะสร้างชื่อเสียงไว้ในประวัติศาสตร์แล้ว